โอมนะโมพระคเนสายะนะโมนะมะคันทมาลาสิทธาหนัมกะพะมณะสัมมาอารหังวันทามิสัมมาอารหังวันทามิสัมมาอารหังวันทามิโอมสิโรเมพุทธเทวันจักอหังเมทานังพิคเนสววรัง นามเทวตามหาอิทธิโยปารมิตาปูชิตวาอัญชลียะปาการวันตาปาการาเคหวัตถุมหิตเขตเตพิธีปูชาอาคชายหิสัมผัสสั์เทวะมนุษยานังอัญชลียะจัณมสิวารายะโอมวักรตุลดะมหากายะ สุริยโกติสมาประภานิรวิคนาคุรุเมเดวาสารวการะเยสุสารวดาโอมกันกนปติเยนโมนมหาศสีสิทธิวินายากักกะนโมนมหาอัสตวินายากักกะนโมนมหากักนปติปบัปปาโมรยา โอมกังกนปติเยนโมนมหะาสีสิทธิวินายักกะนโมนมหะาอัสตวินายักกะนโมนมหะากันปติปัปปามรยาโอมกังกนปติเยนโมนมหะาสีสิทธิวินายักกะนโมนมหะา อัสตวินาจักกะนโมนัมหากันนปติปปปาโมรยาโอมกังกันปตเยนโมนัมหาศีสิทธิวินายักกะนโมนัมหาอสตวินายักกะนโมนัมหากันนปติปปปาโมรยาโอม กังกนปัตเยนโมนมหา h สีสิทธิวินายักกะนโมนมหาอัตตวินายักกะนโมนมหากนปฏิบาปปาโมรยาโอมกังกนปัตเยนโมนมหา h สีสิทธิวินายักกะนโมนมหาอัตตวินายักกะนโมนมหา กันนปติบัปปาโมรยาโอมกังกันนปตเยนโมนามาหสีสิทธิวินายักกะนโมนามาหอสตวินายักกะนโมนามาหกันนปติบัปปาโมรยาโอมกังกันนปตเยนโมนามาห สีสิทธิวินายักกะนโมนัมหาอสตวินายักกะนโมนัมหากันนปติบัปปาโมระยาโอมกังกันนปตเยนโมนัมหา h สีสิทธิวินายักกะนโมนัมหา h a อสตวินายักกะนโมนัมหากันนปติบัปปาโมระยา โอมสีคเนศายะนมะชยคเนศะชยคเนศะชยคเนศะเ,นศเทวามาตาชากีปรวัตีปิตามหาเทวะระทุวันกาโกคะละเคสันตะเกเรเสวาเอกทันตะทยาวันดัชจาระพุชาทารีมาเถสินทุระเสเหมูเสกีอสวารี อันธนโกอังขัเทตะโกกายาพามณะนะโกกุตระเทตะโกทินะนิรัตนะมายาโอมพระพิคเนสวรสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภทุติยมปิพระพิคเนสวรสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภตติยมปิพระพิคเนสวร สิทธิประสิทธิทเมมหาลาโภข้าพเจ้าขอน้อมสักการะบูชาองค์พระพิคเนองค์พระมหาคณะบดีผู้งดงามเจอจิรัลดดังแสงอาทิตย์ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ผู้มีปัญญาเป็นเลิศเป็นเทพแห่งศิลปะวิทยาทุกคขแนน ผู้เป็นใจเนื้ออุปสรรคและขจัดสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงขอพระองค์ประสิทธิ์ประสาทสัพพวิชาวความรู้สติปัญญาความสำเร็จความสุขความเจริญโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทินขอพระบารมี ขององค์พระพิคเนศจงเจริญยิ่งย <umen> ืนนานองค์สีคเนสายะนะมหาห์องค์สีคเนสายะนัมหาห์องค์สีคเนสายะนัมหาหองค์สีคเนสายะนัมหาห์องค์สีคเนสายะนะมหาห อมสีคเนสายะนมหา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 อมสันติสันติสัน 的。E